ของอุปกรณ์การติดตั้งแก๊สนะครับ เราจะต้องพูดถึงรางหัวฉีดนั่นเองฮะ ถ้าสิ่งที่ผมกำลังนำเสนอแล้วก็บอกทุกคนอยู่นะครับนะฮะนั่นก็คือ Prins Silverline Prins Silverline เนี่ยที่เราเปิดตัวในครั้งนี้เนี่ยแล้วก็บอกทุกคนในครั้งนี้เนี่ยรางหัวฉีดที่เขาใช้คืออะไรครับพี่เอส
รางหัวฉีดที่ใช้เนี่ยครับชื่อเรียกว่าราง Prins นะครับต้องแจ้งอย่างนี้ครับรางตัวนี้ถูกใช้ในประเทศไทยมาเป็น สิบ ปีและหลาย ๆ คนที่เคยใช้อยู่เนี่ยณปัจจุบันยังใช้อยู่เลย ถือว่าเป็นรางที่ค่อนข้างทนมาก ๆ ด้วยเหตุผลที่ Prins สร้างรางตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยในระบบ วี เอส ไอ หนึ่ง หรือ วี เอส ไอ สอง สมัยก่อน Prins จะใช้หัวฉีดที่เป็นยี่ห้อ Keihin เท่านั้นในชุดครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อประมาณ หก ปีถึง เจ็ด ปีที่แล้วเนี่ยครับบริษัท Keihin ที่เป็นหัวฉีดที่ โอ อี เอ็ม น้ำมันของ Honda เนี่ยเลิกผลิตตัว Keihin เค แปด แล้วไปผลิตเป็นตัว Keihin เค เก้า นะครับปัจจุบัน Prins ยังใช้อยู่ แต่ทีนี้ตัวที่มันเป็นอะไหล่ Keihin เค แปด ไม่ได้ถูกผลิตแล้ว ดังนั้น Prins เลยสร้างหัวฉีดตัวยี่ห้อ Prins ตัวนี้ขึ้นมา เพื่อทดแทน Keihin เค แปด นะครับก็ไม่ไม่ได้ผลิตจาก Keihin นะฮะแต่ผลิตขึ้นมาเพื่อทดแทนเพราะว่ารถมันติดตั้งไปมันมีอะไหล่เก่าที่ต้องบำรุงรักษา ส่วนวิธีการคือเปลี่ยนหัวฉีด Keihin เค แปด ออกเอาหัวฉีด Prins ใส่เข้าไปเลย ไม่ต้องจูน ดังนั้นค่าในการยกระยะยกระบบค่าอะไรทุกอย่างมันสามารถทดแทนกันได้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างทนมากๆในตลาดและคิดว่าเป็นตัวท็อปที่สุดในประเทศไทยที่มีณเวลานี้เป็นรองแค่ Keihin เค เก้า เท่านั้นนะครับส่วนในสเปคของการฉีดของเขาเนี่ยการที่ Prins จะเลือกมาเพื่อลิงก์กับซอฟต์แวร์อย่างที่บอกฮะมันมีระบบ Ecosystem ของเขา มันมีระบบ Ecosystem ของเขา เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะเข้าใจว่าเพราะอะไรเขาถึงต้องออกแบบมาซับซ้อน และทำไมต้องอยู่ในระบบเดียวกัน Prins เลยไม่ได้อนุญาตให้ใช้หัวฉีด อื่นๆ จะให้ใช้ได้จาก สอง กรณี คือ หนึ่ง หัวฉีดต้องเป็น Peak and Hold เท่านั้น สอง คือต้องจ่ายเป็นกลยุทธ์ที่จ่ายเป็น linear เท่านั้นทำไมต้องเป็น สอง อันนั้นครับราง Prins เนี่ยเป็นรางที่ถูกจ่ายเป็นระบบ Peak and Hold คือเวลาที่จ่ายมามันจะยกไฟสูงประมาณ หก โวลต์ก่อน แล้วค่อยเด้งขึ้นไปถึง สิบสอง โวลต์กว่า แล้วค่อยลงมา ดังนั้นการทำกลยุทธ์แบบนี้มันจะทำให้มันลดความร้อน และระบบการจ่ายมันจะแม่นยำในครั้งแรกที่มันเปิด คือมันแทบจะเปิดก่อนที่ระบบมันจะเปิดการใช้จริงในใน cycle ที่ต้องการฉีดจริง ส่วนการที่ฉีดเป็น linear เนี่ยหัวฉีดน้ำมันรถยนต์เราเนี่ยมันเป็นระบบ linear อยู่แล้วคือจ่ายเป็นเส้นตรง และหัวฉีด Prins เป็น linear ตั้งแต่ สองจุดสามห้า millisec ดังนั้นหมายถึงว่าตั้งแต่รอบเดินเบาเนี่ยมันสามารถทำเป็น linear ได้เลย พอหัวฉีดมันเป็น linear แล้วเนี่ยครับมันจะสามารถเข้าไปในกลยุทธ์ของการจูน อาร์ ซี กับ Offset คือจูนต้นกับจูนปลาย แล้วทำเป็นเส้น ดังนั้นหน้าที่เราคือทำให้มันขนานกับสิ่งที่เป็นน้ำมัน สอง จุดตรงนี้จบแล้ว ดังนั้น Prins จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ที่เป็นเกรดสูงๆเท่านั้น แล้วก็ในตัวหัวฉีดของ Prins เนี่ยจะมีขนาดอยู่ประมาณ สี่ ขนาดนะครับ จะมี สี่สิบสาม ซีซี ห้าสิบเอ็ด ซีซี แล้วก็มี หกสิบสาม ซีซี แล้วก็มี เจ็ดสิบสี่ ซีซี ทำไม ซีซี ที่ต่างกันตรงนี้นะครับจุดประสงค์ก็คือว่า Prins ป้องกันการผิดพลาดของการเจาะตำแหน่งของช่าง สมัยก่อนเราจะเห็นว่าหัวฉีดบางประเภทที่เป็นรุ่นเก่าเนี่ยนะครับจะต้องเจาะ nozzle เองนะครับพอเจาะ nozzle เองเนี่ยคุณจะรู้ได้ไงว่าดอกสว่านแต่ละร้านเท่ากัน แล้วสองการเจาะที่เป็น nozzle เนี่ยต้องใช้สว่านสมมติ หนึ่งจุดห้า มิล หนึ่งจุดเจ็ด มิล สอง มิล สองจุดสี่ สองจุดห้า มิลเนี่ย คือพอเจาะเข้าไปปุ๊บมันไม่ได้ถูก calibrate มาจากโรงงาน แล้วสว่านควานนิดนึงแปลว่าอันนี้ใหญ่แล้วการผิดพลาดแค่ครั้งเนี่ยครั้งเดียวนิดเดียวนะครับแต่มันจะใหญ่แล้วมันจะจ่ายเชื้อเพลิงเยอะแบบนี้ตลอดไป มันเลยทำให้สี่สูบจ่ายไม่เท่ากัน ดังนั้นทาง Prins เนี่ยจะพยายามเลือกหัวฉีดที่ลูกค้าไม่ต้องยุ่งมันนะครับ อันนี้คือกลไกของ Prins แล้วก็จุดแข็งของเขาก็คือความทนทานที่มีสูงมากและราง Prins ถือว่าเป็นรางที่ค่อนข้างเงียบเสียงในการในการใช้งานไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็ตัวที่ใช้งานเนี่ย จะทนทานมากๆ ซึ่งถือว่าเป็นรองแค่ Keihin แค่ยี่ห้อเดียวเหมือนกันที่อยู่ในในตลาด ส่วนหัวฉีดที่เป็นโอห์มบางทีอาจจะมีโอห์มต่ำๆแต่โอห์มต่ำๆจะเป็นหัวฉีดที่ดีสักทีเดียวไหมไม่ใช่สักทีเดียว แต่หัวฉีดโอห์มต่ำและยังต้องเป็น linear และยังต้องเป็น peak and hold ด้วย นี่คือหัวฉีดที่ Prins จะเลือกเอาเข้ามาใช้ในระบบ เพื่อให้มันสัมพันธ์กับอุปกรณ์ทั้งหมดที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ
และนี่คือดีที่สุดของรางหัวฉีดเช่นกันนะครับ ที่จะนำมาใช้ในอุปกรณ์การติดตั้งแก๊สของ Prins ทุกอย่างผมต้องขออนุญาตใช้คำว่า ดีที่สุด